สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทีมงานของเรานะฮะก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่ ตำบลท่าขมิ้นนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับอยู่ตรงบ้านห้วยยาวนะครับ ก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจาก พี่ๆน้องๆของพี่จรัญนะครับ ให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เป็นพื้นที่นาเห็นไหมฮะไม่มีน้ำเลยฝนก็ตกมาประปรายๆนะครับเห็นว่าวันที่12สิงหานี้จะตกเยอะก็ครึ้มนะฮะครึ้ม นะฮะ แทบไม่มีแดดออกมาเลยนะครับครึ้มแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะฮะทางพี่จรัญเนี่ยเคยติดตั้งกับเราไปแล้ว1บ่อนะครับวันนี้ อยากได้เพิ่มอีก1บ่อเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับก็มีค่าน้ำมันอะไรค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากจะ save ต้นทุนนะในการทำนาทำเกษตร เลยให้ความไว้วางใจกับทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ ของเรานะฮะให้เข้ามาติดตั้งเนี่ยชุดนี้เลยนะครับเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด5แรงม้านะครับชุดนี้เป็นชุดที่2นะฮะชุดแรกเนี่ยอยู่ก่อนทางเข้านี่ประมาณสัก500เมตร นะครับชุดนี้เป็นชุดที่2นะฮะที่ทางพี่ๆน้องๆของพี่จรัญนะครับให้ความไว้วางใจ นะครับกับทีมงานของเราก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้นะครับเราเป็นชุด 5.5 แรงม้า นะครับแผงเป็น mono half cell นะครับยี่ห้อรองจินะครับทั้งหมด16แผ่น นะครับ ต่ออนุกรมกันเลยนะฮะ16แผ่นวันนี้เข้ามาติดตั้งนะครับก็เหลือเก็บงานนิดๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็น้ำออกแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งเมื่อวานนะเมื่อวานก็เสร็จกันมืดเลยนะครับแต่ว่า test น้ำไม่ทันนะครับก็เลยมาเก็บงานวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ฟ้าครึ้มๆนะครับ เมฆหนาๆแบบนี้นะครับแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะมีเรื่อยๆนะจะบอกไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับมีนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าไม่จ้ามากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับแผงโมโนนะครับเวลาแดดอ่อนๆเขาจะรับแสงดีหน่อยนะครับก็มาดูกันนะฮะว่าปั๊มทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ INVT นะครับรุ่น GD 100นะฮะรุ่นถึกรุ่นทนเลยนะครับตัวนี้ ทำงานนะครับอยู่ที่ 44 เฮิรตซ์ นะครับ โวลต์ขนาดต่อโหลดเนี่ย650นะครับ output ออกมา360โวลต์นะฮะประมาณนี้ นะครับกินกระแสอยู่ประมาณ8แอมป์นะครับตัวนี้เป็น submerse 5.5 แรงม้านะครับเราหย่อนไปทั้งหมด8ท่อน นะครับ ในตู้ของเรานะก็ประกอบด้วยเบรกเกอร์ DC นะครับแล้วก็ surge กันฟ้าแล้วก็ timer นะครับตั้งเวลาเปิดปิดเพื่อความสะดวกของลูกค้าเองนะฮะไม่ต้องเสียเวลามาคอยเปิดคอยปิดเดินทางมานะครับก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาเปิดปิดเองนะครับแล้วก็โหมดที่จะสลับไฟฟ้า นะครับเพื่อใช้ไดปั่นไฟในเวลากลางคืนช่วงที่จะเร่งน้ำนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับ ตกเหลือ 39 เฮิรตซ์แล้วนะครับเนื่องจากว่าแดดมันไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เมฆค่อนข้างหนาครับอันนี้ก็เป็นปริมาณน้ำนะฮะที่ออกจากปากท่อนะครับขนาด3นิ้วนะฮะน้ำที่ออกมาสวยๆนะครับ นะฮะออกมาพุ่งๆแรงๆเลย นะครับ ตัวนี้เราใช้4ใบพัดนะครับ นะฮะ4ใบพัดปั๊ม 5.5 แรงม้าหย่อน8ท่อนนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะที่ทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับก็โทรกันมานะครับที่เบอร์ 081-596-8826 นะครับก็โทรสอบถามมาที่ช่างเอกได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม